สวัสดีครับผมอ๋อง Alex นะครับ Channel Alex Moonwalk นะครับ Channel ของผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเนื้อหาสาระดีๆ mindset ดีๆ นะครับ เอาไว้ให้คุณผู้ฟังได้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน และยกระดับความคิดของคุณผู้ฟังนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าสรุปหนังสือ How to Win Friends and Influence People นะครับของคุณ Dale Carnegie นะครับ ซึ่ง episode นี้นะครับก็จะเป็น episode ที่ สอง ของหนังสือเล่มนี้ใน channel ของผมครับ ตอนก่อนหน้าและตอนถัดไปผมก็จะใส่เอาไว้ใน description ด้านล่างนะครับ ลองติดตามกันดูนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับก็จะสอนว่าทำยังไงให้เราชนะใจคนได้นะครับ แล้วบทนี้ก็จะชื่อตอนคือเคล็ดลับในการดีลกับคนอื่นครับ เริ่มแรกนะครับ คุณผู้เขียนก็ได้ยกคำพูดของคุณซิกมุนฟรอยด์ครับว่ามนุษย์มีความต้องการอย่างหนึ่งที่ฝังลึกในจิตใจของพวกเขานะครับ นั่นก็คือความต้องการที่จะเป็นคนสำคัญครับ มันคือหนึ่งในความต้องการ แปด อย่างของมนุษย์ครับ ที่เราโหยหาตลอด และจะขาดไม่ได้ พอๆกับความต้องการทางเพศ แล้วก็ความต้องการอาหารครับ ความต้องการเป็นคนสำคัญมีอำนาจมากขนาดไหน มันมีพลังมากจนทำให้คนคนหนึ่งที่ทำงานอย่างยากลำบากอยู่ในร้านสะดวกซื้อครับ ไปขวนขวายหาหนังสือกฎหมายเก่าๆ ที่เขาเจอในกองขยะ แล้วก็เรียนด้วยตัวเอง จนกระทั่งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐได้ นั่นก็คือคุณอับราฮัมลินคอล์นนั่นเองครับ ความต้องการเดียวกันนี้นะครับ ก็ผลักดันให้คุณชาลส์ดิกเกนส์นะครับ เขียนหนังสืออันเป็นตำนานของเขาขึ้นมาได้ครับ ความต้องการเดียวกันนี้นะครับ ก็ทำให้คุณร็อกกี้เฟลเลอร์นะครับ ก่อตั้งองค์กรที่ใหญ่โตระดับโลกของเขาขึ้นมาครับ ถึงจะมีคนที่ประสบความสำเร็จจากความต้องการเป็นคนสำคัญ เยอะแยะมากมายนะครับ ในเวลาเดียวกันครับ แรงนี้ก็ล่อลวงให้คนมากมายหลงผิดไปด้วยครับ ความต้องการเป็นคนสำคัญ ล่อลวงให้คนก่ออาชญากรรมมากมายครับ ตั้งแต่เล็กๆ ไปจนถึงเป็นแก๊งมาเฟียใหญ่ หรือว่าค้าอาวุธสงคราม ค้ายาเสพติดก็มีครับ เรื่องการอยากเป็นคนสำคัญนะครับ ไม่เข้าใครออกใครเลยครับ ไม่ว่าอยู่ในฐานะไหนนะครับ คนบางคนมีฐานะดีนะครับ แต่ยอมกลับทำตัวไร้เหตุผลได้ครับ เพื่อที่จะได้ความสำคัญกลับมา ลองดูเรื่องของนางแมคคินลีย์นะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของคุณวิลเลียมแมคคินลีย์เป็นประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบห้า ของอเมริกาครับ ด้วยความที่เธออยากเป็นคนสำคัญของคุณวิลเลียมครับ เธอได้บังคับให้คุณวิลเลียมแมคคินลีย์นะครับ สามีของเธอมานอนข้างเธอครับ วันละหนึ่งชั่วโมง แล้วก็กล่อมเธอนอนจนหลับ แล้วเขาต้องมาครับ ไม่ว่าเขาจะติดภารกิจประเทศระดับไหนก็ตาม แล้วเธอก็ยังบังคับคุณวิลเลียมครับ ให้มานั่งเฝ้าเธอขณะที่เธอทำฟัน แต่พอดีวันนั้นนะครับ คุณวิลเลียมติดภารกิจต้องปรึกษากับเลขาธิการรัฐครับ ซึ่งเป็นธุรกิจสำคัญมาก พอคุณวิลเลียมจำเป็นต้องไปครับ เธอก็อาละวาดบ้านแตกเลยครับ ทำซะเละเลย ลองคิดดูครับ นางแมคคินลีย์ก็เป็นคนที่ฐานะดีมากเลยนะครับ เป็นถึงภรรยาของคุณวิลเลียมประธานาธิบดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังทำตัวออกมาแบบนี้ครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาเรื่องวิธีการดีลกับคนต่อนะครับ ผมก็จะฝากให้คุณผู้ฟังช่วยกันกด Subscribe ที่ปุ่มขวาล่างนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจผมนะครับ และทีมงานทำวิดีโอดีๆออกมากันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ผู้เขียนเขาก็ได้เขียนถึงคนคนหนึ่งนะครับ คนคนนี้เขาเป็นคนแรกๆของประเทศอเมริกาครับ ที่ได้รับเงินค่าจ้างเป็นเงินเดือนนะครับ ปีหนึ่งมากกว่า หนึ่ง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ในปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ในยุคสมัยนั้น คนคนนี้เขาชื่อว่าคุณ Charles Schwab นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับเขาถูกว่าจ้างโดยคุณแอนดรูว์ คาร์เนกีครับ ให้ทำงานให้กับบริษัท United States Steel Company ซึ่งเป็นบริษัทที่ค้าเหล็กนะครับ กำไรสูงที่สุดในอเมริกาในยุคสมัยนั้นครับ แล้วทำไมเขาถึงได้เงินค่าจ้างเยอะขนาดนั้น เขาเป็นอัจฉริยะหรือเปล่า คุณชาลส์บอกว่าก็ไม่ใช่ครับ หรือว่าเขามีความรู้เยอะก็ไม่ใช่อีกนะครับ สิ่งที่ทำให้เขาได้เยอะขนาดนั้นก็คือความสามารถในการดีลกับคนที่เขามีครับผู้เขียนก็ได้เคยไปสัมภาษณ์ผู้ชายคนนี้นะครับ ว่าอะไรเป็นเคล็ดลับในการดีลกับคนของเขานะครับ เขาก็ได้คำตอบมาว่ามันอยู่ที่คำพูดที่คุณใช้ครับ คุณชาลส์กล่าวอย่างมั่นใจครับว่าความสามารถพิเศษที่เขามีก็คือการให้ความกล้ากับคนอื่นครับ แล้วเขาก็เชื่อว่าไม่มีอะไรนะครับที่ทำลายขวัญและกำลังใจของพนักงานได้มากกว่าคำวิจารณ์จากคนที่อยู่เหนือกว่าพวกเขาครับคุณชาลส์เป็นคนที่ชอบให้กำลังใจคนอื่นมากๆครับ แล้วก็ไม่เคยให้คำวิจารณ์กับใครเลย แล้วเขาก็รู้สึกผิดมากๆด้วยครับ เวลาเขาจำเป็นจะต้องให้คำวิจารณ์กับใคร อันนี้เป็นสิ่งที่ตัวคุณชาลส์มี แล้วปกติครับ เวลามนุษย์บอสของเรานะครับ เจอสิ่งที่ลูกน้องทำแล้วไม่ถูกใจเขาจะทำอะไรครับ คนส่วนใหญ่มักจะทำตรงข้ามกับคุณชาลส์เลยครับนั่นก็คือแน่นอนว่าเขาจะต้องเรียกลูกน้องที่ทำงานผิดพลาดใช่ไหมครับ เข้ามาตำหนิ เข้ามาอบรม หรือเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือเวลาที่พวกเขาทำดีนะครับ บอสบางคนกลับไม่เคยเรียกมากล่าวคำชมกับพวกเขาเลยครับ จากประสบการณ์ของตัวคุณชาลส์เองที่ยาวนานนะครับ เขาบอกเลยครับว่าเขาไม่เคยเห็นคนแม้แต่คนเดียวครับ ที่จะทำงานได้ดีขึ้นในภาวะกดดันจากผู้นำ ไม่มีใครเลยครับที่ทำงานได้ดีขึ้นรวดเร็วขึ้นจากคำวิจารณ์อันเลวร้ายของผู้นำครับ ในทางกลับกันครับ ลูกน้องจะทำงานได้ดีขึ้น ในจังหวะที่ผู้นำให้กำลังใจเขาครับ และผู้นำเห็นคุณค่าของชิ้นงานที่เขาทำออกมาครับ โอเคครับ พอเราได้ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่คนเรานะครับต้องการมากที่สุด นั่นก็คือคำชมนั่นเองครับ แต่คุณคาร์เนกี้นะครับได้ให้คำเตือนเอาไว้เลยนะครับว่าคำชมนะครับ เวลาให้คนเราควรให้ด้วยความจริงใจครับ ไม่ใช่การเยินยอคนอื่น เพราะคำชมที่ปลอมๆนะครับ มันจะเปรียบเหมือนกับเงินปลอมครับ ที่เราให้เขาไป เหมือนตรงที่ถ้าเกิดเราส่งต่อไปให้คนอื่นนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาทั้งกับตัวคนที่รับคำชมไปด้วย แล้วก็ตัวเราที่ให้คำชมไปด้วยครับ คำชมที่ชมด้วยใจนะครับ เราก็จะชมเขาที่ผลงานของเขาจริงๆครับ แต่ว่าคำเยินยอนะครับ มันก็จะเป็นคำชมที่เราพูดในคำพูดที่คนฟังอยากฟังเท่านั้นครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้ ให้คุณผู้ฟังลองเอาข้อนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่ไม่ค่อยจะพูดชมคนอื่น ก็ลองพูดดูครับ พูดชมเพื่อนๆ หรือว่าคนใกล้ตัวบ้าง เวลาเขาทำดีให้เรา พูดชมภรรยาของคุณบ้าง เวลาที่เขาทำดีกับคุณ เวลาที่ลูกของคุณนะครับ เรียนหนังสือได้ดี หรือว่าทำงานอะไรเล็กๆน้อยๆที่ประสบความสำเร็จขึ้นมา อย่างเช่นทำอะไรเป็นขึ้นมาอย่างหนึ่ง อบขนมเป็น หรือว่าเรียนภาษาที่สามขึ้นมาได้เล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ ก็ลองพูดชมเขาอย่างจริงใจบ้าง เวลาที่ลูกน้องของคุณครับทำผลงานอะไรดีๆออกมา ลองหาโอกาสชมเขาดูครับ ชมทั้งต่อหน้า แล้วก็ชมทั้งในที่สาธารณะนะครับ ลองมองหาโอกาสที่จะชมคนอื่นดูครับ มนุษย์ทุกคนนะครับมีข้อดีเป็นของตัวเอง ลองดูว่าคนคนนั้นมีข้อดีอยู่ตรงไหนครับ ลองดูให้ดีครับว่าคนคนนั้นมีข้อดีอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็หาโอกาสที่จะชมเขาในจุดนั้น ถ้าคุณผู้ฟังลองเอาไปปรับใช้นะครับ คุณผู้ฟังจะเป็นคนที่ดีลกับคนได้ดีขึ้นแน่นอนครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจบเนื้อหาบทที่สองของหนังสือ How to Win Friends and Influence People ของคุณ Dale Carnegie นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาต่อบทที่สามกันนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วนะครับ แล้วเกิดผลยังไงบ้างก็ลองมาแชร์กันได้ใน comment section ด้านล่างนะครับ ผมกำลังรออ่านคอมเมนต์ของคุณผู้ฟังอยู่นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมอ๋อง Alex นะครับ Channel Alex Moonwalk นะครับ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ